ภูเขาทั้งหลาย เป็นหินล้วนๆสูงจรดฟ้า กลิ้งบดทับสัตว์มาโดยรอบ ทั้งสี่ทิศแม้ฉันใด ความแก่และความตาย ย่อมครอบงำสัตว์ ฉันนั้น ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ก็ตาม พราหมณ์ก็ตาม เป็นพลเมืองก็ตาม เป็นไพร่ฟ้าประชาชน โดยทั่วไปก็ตาม เป็นคนยากคนจน ยากไร้ก็ตาม ย่อมถูกความแก่และความตาย ครอบงำโดยไม่เว้นเลย ช้างศึกทั้งหลาย ไม่มีภูมิต้านทานในความแก่และความตายนั้น รถศึกทั้งหลาย และคนเดินเท้าทั้งหลาย ก็ไม่มีภูมิต้านทานในความแก่และความตายนั้น อันหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการสู้รบ ไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์ หรือทรัพย์ใดๆก็ตาม ไม่อาจทำให้ใครๆเอาชนะความแก่และความตายนั้นได้เลย เพราะเหตุนี้แล บุรุษผู้เป็นบัณฑิต เมื่อเห็นประโยชน์ตน ผู้มีปัญญา ควรปลูกฝังความเชื่อให้มีในพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสงฆ์เจ้า บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมสรรเสริญผู้ประพฤติธรรม ด้วยกาย วาจา ใจ ในโลกนี้ และปฏิบัติธรรมนั้น เมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้ว ย่อมสามารถได้บังเกิดในสวรรค์ ดังเช่นนั้นแล ท่านทั้งหลาย ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย พวกท่าน จงเจริญอยู่ในมหาสติปัฏฐานทั้งสี่เถิด จงยังมรณานุสตินั้น ให้เป็นอารมณ์อย่างสม่ำเสมอเป็นเนืองนิด เพราะ นั่นคือความหมายของคำว่า สักแต่ สักแต่ว่าธาตุ สักแต่ว่าทุกข์ สักแต่ว่าธรรม ธรรมอันมหาบุรุษประกาศนั้น จะไม่ใช้คำว่าสักแต่ แม้แต่ถ้อยเนื้อ บริบทเดียว แต่ท่านมิสามารถ จะเข้าถึงเนื้อแห่งธรรม แห่งมหาบุรุษนั้นเลย หากไม่พิจารณาคำว่าสักแต่ การเกิด สักแต่ การเป็นอยู่ สักแต่ การเจ็บไข้ได้ป่วย หรือ สุขสบายทางกาย ในชั่วขณะหนึ่งหนึ่ง และ แม้ สักแต่คำว่าความตาย ก็ย่อมเป็นที่มาและเป็นทุน ให้ท่านทั้งหลาย ได้ใช้เพื่อจะเป็น วิชา นำพาสู่เนื้อหาอรรถกถาแห่งสัตบุรุษนั้น เพื่อเข้าถึง ธรรมนิยาม เปรียบเสมือนคำว่า ภูเขา ที่กั้นท้องฟ้าได้ มีความหมาย เช่น ใด การกระทำหรือกรรมอันส่งผลเป็นวิบากแล้ว ปิดสติปัญญา ให้งุนงง เช่นใด สิ่งอันควรสั่งสมเช่นกุศลกรรมทางกาย ทางวาจา ทางใจ อันเป็นกุศลกรรมคือกรรมอันดีและงดงาม หากไม่สั่งสมไว้เลย แล้วไฉนเธอจะมีคำว่าวาสนาเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่าเพียรขอสิ่งใดจากสิ่งที่ไม่ใช่ กำลังมหาสติปัฏฐานทั้งสี่เลย อย่าพึงขอวอนอ้อน กับผู้ใด ที่ไม่ใช่กำลังมหาสติปัฏฐาน อันมี ศีลสมาธิปัญญาเลย ข้าพเจ้า ผู้บรรยาย ธรรมนิยามนี้ ขออานิสงส์ ในการเป็นสรรพเสียงหนึ่ง ขออานิสงส์นี้ จงเอื้ออนุเคราะห์ ไปถึงพระบรมครู หลวงปู่หลวงตา พระภิกษุทั้งหลาย ที่วันนี้สังขารของท่าน แน่นิ่งอยู่ ในหอพระธรรม อันเรียกว่า ตู้ พระอภิธรรม ขอท่านทั้งหลาย ลาวอุบาสกอุบาสิกา จงอนุโมทนาเสริมส่งในมหาบารมี บรมครูท่านทั้งหลาย ที่ใช้สรีระสังขารของท่าน แสดงธรรมอันยอดเยี่ยม ยิ่งยวด นั่นคือ มรณานุสติ นั่นเอง สักแต่ว่าธาตุ สักแต่ว่าสังขาร อันปรุงแต่ง ย่อมไม่มีผู้ใด เหนือเรื่องราวเหล่านี้ได้เลย ขอพระภิกษุทั้งหลาย จงกล่าวสรรเสริญและแสดงธรรมอันเป็นธรรมนิยามนี้ พร้อมเพรียงกันถ้วนทั่ว ด้วยเถิด
ยะถาปิเสลา
วิปุลานาภังอาหาจะปะพตาสมันตาอนุปริยายุงเนโพเทนตาจตุทิสาเอวังชราจะมาจุจะอธิวาตันติปานิโนตาติเยพรหมเนเวเสสุเทจันตาลปุกุเสนกินจิปริวาเชติสัพพเมวาปิมาตตินตาทหาทินังภูมินรธานังนปฏิยานจาปิมันตโยเทนะสัทธาเชตุงทะเนนวาตัสมาหิปันติโตโปโสสัมปัสสังอัตมาตโนพุทเทธัมเมจะสังเคจะทีโรสัทธังนิเวสเยโยธรรมจาริกายเยนวาจายอุตเจตสาอิเทวนังปสังสันติเปจะสาเกปโมตติยาสสัทธาตถาคเตอจลาสุปฏิทิตาสีลัญจยาสกัลยานังอริยกันตังปสังสิตังสังเคปสาโท ยาสาธิอุชุภูตัญจะทัสนังอัทลิโทติตังอาหุอโมคันตาสชีวิตังตัสมาสัทธันจะสีลันจะปสาทังธรรมทัสนังอนุยุนเชทเมธาวิสรังพุทธานาสาสนันติ
เอวเมสุตัง
เอกังสมยังภควาสาวาติยังวิหารติเชตวันเนอนาถปิณฑิกาสอาราเมตตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโว จา
อุปาทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังกิตาวสาธาตุธัมมาติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังกิตาวสาธาตุธัมมาติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังกิตาวสาธาตุธัมมาติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุ ชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุทานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมโวจะภะคะวาอัตตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ
สัพเพสังขารา
อนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมาโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมาโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมาโควิสุทธิยาอัปปกาเตมนุเสสุเยชนาปารคามิโนอัฏฐายังอิตราปชาติระเมวานุทาวติเยจะโคสัมมทาคาเตธัมเมธัมมานุวัติโนเตชนะปารเมสันติมาจุทายังสุทุตรังกันหังธัมมังวิปหายสุกังภาเวทปันติโตโอกาอโนกมาคัมมวิเวเกยาตทุรมังตัตราภิรติมิชัยยหิตวากาเมอกินจโนปริโยทปายอัตตานังเจตกะเลเสหิปันติโตเยสังสัมโพธิยังเคสุสัมมาเจตังสุภาวิตังอาทานปฏินิสาเกอนุปาทายเยรตาขีนาสวาชุติมันโตเตโลเกปรินิพุตาติ
อวิชชาปัจจยา
สังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาปัสโสปัสสปัจจยาเว ทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเอวเมตาสเกวลาสทุกขขันธาสสมุทโยโหติอวิชชายตเววะเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรโธสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโธวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธสลายตนะนิโรธาภาสนิโรโธภาสนิโรธาเวทนานิโรโธเวทนานิโรธาตัณหานิโรโธตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโธอุปาทานนิโรธาภวนิโรโธภวนิโรธาชาตินิโรโธชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิโรชันติเอวเมตาสเกวลาสทุกขขันธาสนิโรโธโห ติ
ยะถาเว
วาตุภวันติธรรมาอาตาปิโนชายโตพระมนาสาทาสกังขาวปยันติสัพพายโตปชานาติสเหตุธรรมังยถาหเวปาตุภวันติธรรมาอาตาปิโนชายโตพระมนาสาทาสกังขาวปยันติสัพพายโตทยังปัจจยานังอเวทิยถาหเวปาตุภวันติธรรมาอาตาปิโนชายโตพระมนาสวิทุปยังติทติมารเสนังสุโรวะโอภาสยมันตลิคันติ
อติตังนานวา
ธรรมยนาปฏิกังเขอนาคตังยตติตังปะหินันตังอาปาตัญจะอนาคตังปัจจุปันนันจะโยธัมมังตาทตาทวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรุหเย อาเชวกิจมาตาปังโกชัญญามรณังสุเวนะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมาจุนาเอวังวิหาริมาตาปิงอโหราตมตันติตังตังเวภาเทกราโตติสันโตอาจิคเตมุนี ติ
อเนกชาติสังสารัง
สันทาวิสังอนิปิสังขหการังคเวสันโตทุกขาชาติปุนาปุนังคหการกติโทสิปุณเคหังนกาหสิสัพพาเตภาสุกาภาคาคหกุตังวิสังขตังวิสังขารคตังจิตตังตัณหานังขยมัชฌคา ติ